อ้าว พอแล้วจ้า เห็ดปวกใหญ่ เอาขี้ก่อนบ่ เอาเลย โอ้ย ขาพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ ขึ้นจังซี่นะ หาง่ายจ้ะ โอ้ย บ่ดังบ่ได้เด้อจ้ะ ไก่พี่น้องเพิ่น มา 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 เบิ่งของแท้ ป๊าด ใหญ่แฮง งามแฮงจ้ะ งามแฮง โอ้ย ขออนุญาตหาหมู่เพิ่นอีกก่อนจ้า เอ้ย ใบตองเพิ่นหนา เพิ่นก็เลยงามจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ 12 มิถุนายน 67 มื้อนี้สาวฝนกะว่าสิพาพี่พาน้องไปภูจ้ะ บัดนี้ขับรถมาบ้านใกล้ๆ แถบสาวฝนนี่จ้ะ กะเขาเก็บเห็ดปวกก็จ้ะ ก็เลยสิแวะหาเบิ่งตามป่าจ้ะ ก็ถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า เอาพอแล้วจ้า เห็ดปวกใหญ่ เอาขี้ก่อนบ่ เอาเลย เปิดไว้หักจ้ะ โอ้ย ดอกกำลังพอดีเลยจ้ะ กำลังขึ้นดิน ขึ้นจากดิน ป่าบ่ใหญ่ดอกจ้ะแถวบ้าน ป่าน้อยๆ ดอกกำลังสวยๆ งามๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวดอกน้อยๆ เพิ่นเอาเลย อีกคำหนึ่งจ้ะ สาวฝนสิไปภูจ้ะ เห็นเขาเก็บข้างทางก็เลยลองแวะหาเบิ่งจ้ะกับแม่ แต่ว่าแถวบ้านสาวฝนเองบ่ทันฮู้จ้ะ บ่ทันได้ไปเบิ่ง ไป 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 อ๋อ ได้แกงได้หมกอยู่จ้ะ อยู่ใต้ใบตองอยู่ก็ต้องหักแน่จ้ะ มาลุ้นกันอีกจ้า สิพ้ออยู่บ่จ้ะ กำลังแทง กำลังสิโผล่ดิน งามแฮงจ้ะ งามแฮง จ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ เดี๋ยวกำลังหาทางเข้ามา โอ้ย ดอกเห็ดค่ะ เห็ด เพิ่นยังขึ้นบ่ทันงามปานใดเด้อจ้ะ นี่ข้างพี้ก่อนได้ไหมเด้อ ดอกนึงข้างใต้ พี่น้องเห็นนำบ่จ้ะ พี้ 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 อยู่ใต้ไม้ค่ะพี้ โอ้ย สวย สวย นี่หม่องเสียม ลุ้นนำกันสิพ้อเรื่อยๆ บ่จ้ะ ว่าส่ำนี้เพิ่นยังหายากอยู่แม่ๆ นะ ว่างเขารออยู่ อีกดอกหนึ่ง เป็นว่า
จ้ะ
นี่ทั้งเทิงอันนี้ นี่งามจังเลย เนาะ นี่อยู่นี่ อันนี้ก็มีจ้ะ ดุนนี้ ดุนกำลังพอดีเหยียบเลยจ้ะ เนี่ยบ่เห็น นี่เหลืออยู่สองได้นี่ นี่ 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 โอ้ย จ้ะ ดอกใหญ่ๆ พี่ไป จับเป็นอยู่เลย นี่ขาบวบ ดอกใหญ่ๆ นอนตรงนั้นเลยจ้ะ งาม ท่ามกลางแสงแดด โอ้ย มดกัด มดแดงหลายแฮงจ้ะ โอ้ย อีกจ้ะ นี่ไง ดุนๆ จ้ะ พอไปตาพอหมู่ใหญ่ป่ะจ้ะ กำลังสวยกำลังงามเลยจ้ะ ไป จ้ะ นี่จุ่มเทิง
นี่จะของน่าเป็นตาเอามาจิ
มีดใหญ่โพด จิ้มบ่ได้ สองดอกเนี่ย
เก็บกวนหมู่เอาละ
นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่กำลังคู
ไป
นี่ งัด ตัวนี้ยังขึ้น พันขึ้นปานใดจ้ะ พี่หาแกะ ใส่ละ โอ้ย เป็นเสริมดีจ้ะ ขุดจากข้างนอกกันนะเว้ย แม่นเบิดเลยจ้ะ ทุกคนขอเปลี่ยนมุมเด้อจ้ะ ไปเลย งัดเลย งามแฮงจ้ะ ว้า จะเป็นอย่างมา เห็ดจมูกหมูจ้ะ บุ้ย ใหญ่แฮงจ้ะ จะเอาไปก้อย โอ้ย พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ย ใหญ่ๆ เลยจ้า อีกหนึ่งดอก ใหญ่ๆ เลย อีกแล้วจ้า แม่มาเจออีกแล้ว โอ้ย ขาพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ ขึ้นจังซี่นะ ห่างไงจ้ะ เขาตัวนี้เขาเจ้าเตะ เขาเจ้าเหยียบไว้จ้ะ พี่ พี่ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ โอ้ย บ่ดังบ่ได้เด้อจ้ะ ไก่พี่น้องเพิ่น มา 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 เบิ่งของแท้ โอ้ย ใหญ่ งามแฮงจ้ะ งามแฮง โอ้ย ขออนุญาตหาหมู่เพิ่นอีกก่อนจ้า จุ่มงามๆเลยจ้ะ เอ้ย ใบตองเพิ่นหนาเพิ่นก็เลยงามจ้ะ โอ้ย ตัวนี้เปิดถืกแล้วจ้ะ ถืกไว้ หักเลยจ้ะ นี่งาม โอ้ย คักเถอะบัดนี้ โอ้ย ขาเป็นขาเลยจ้ะ เห็นดอกมันอยู่ไส พี่ พี่ นี่ห้อยเขาเจ้าเหยียบ เจ้าเหยียบไว้จ้ะ นี่ค่ะเพิ่น แต่ว่าดอกเพิ่นนี่นะ ขาวๆ พี่น้องเพิ่นเหยียบจ้ะ ดีไหม พี่ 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 ขาวอวบ ได้ทำอยู่ดอกเดียว พี่ พี่ บ่ถี่ปานใดจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังแตก นี่แหละ ฟังก็สามดอกจ้ะ สี่ดอกเลย ขึ้นส่ำนี้หายากจ้ะ ขึ้นสูบรูปคือดอกใหญ่สักคนใดเขาหาง่าย นี่มาเจออีกแล้วจ้ะ งามเลยจ้ะ กำลังแกงหวานดีจ้ะสนุก พออีกแล้วจ้ะ ทำหนึ่ง โอ้ย กำลังแกงหวานเลยจ้ะสัน โอ้ย ยอดเลยจ้ะ ขึ้นบ่ทันผืบจ้ะ ออกเป็นบางถ้ำบางหม่อง จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ เห็ดปวกใหญ่จ้ะพี่น้อง อุ้ย หมานแฮงจ้ะ ป่าบ่ชำนาญ ป่าบ่ฮู้จัก แต่ว่าเขานำคันคูป่ายางเพิ่นเนาะจ้ะ เห็นพี่น้องเพิ่นเก็บนำข้างทาง สาวฝนก็เลาะเบิ่ง เลาะเขาจ้ะ เก็บทางบ้านแกงบ้านห้วยพี้ละจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานเห็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า